พะพุทธานัง อาคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ
มุย เอา สำหรับเจ้าภาพ เจ้าศรัทธาเฮา อิ่มมกอิ่มใจแล้วบาดนี้ สมเจตนารมณ์ที่ได้ตั้งจิตตั้งใจไว้แล้วครับ ถือว่าเสร็จในการทำบุญ ถวายกองบุญ ถวายภัตตาหารบิณฑบาตแด่พระเจ้าพระสงฆ์ครับ เหลือแต่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ตามฮีตคองประเพณีที่เฮาได้เคยถือปฏิบัติก็คือ ในช่วงพระคุณเจ้าได้พิจารณาสลองศรัทธาเจ้าภาพ ร่วมกันทำวัตรเช้านะครับ ตามฮีตคองที่เคยถือปฏิบัตินะครับ อ่ะ สุผู้สุคนเด้อ ร่วมเฒ่าแก่เฮา ร่วมทำวัตรเช้าพร้อมๆ กันครับ กราบพระครับ กราบ โย โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตา ธัมโม